Dr. CBD บริษัทที่สร้างสรรค์นวัตกรรมจากกัญชา กัญชง และกระท่อม แบบครบวงจร จัดเวทีประกวดสุดปังรับปีกระต่าย Miss Earthlab 2023 Presented by Dr. CBD แคมเปญที่จะเฟ้นหาพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ มาประชันในเวทีประกวดแฟชั่นโชว์สุดแซ่บผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ เปลี่ยน passion เป็นรายได้ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน โอกาสร่วมงานกับดาราหน้าใหม่ ได้ใช้สินค้าคุณภาพจากกัญชา กัญชงก่อนใคร และร่วมทริปถ่าย vlog เที่ยวเกาหลีสุด exclusive การันตีความปังด้วย mentor สุดแซ่บมีมี่ฤทัยภัทร พัทธนนท์ปภังกร นางแบบและนักแสดงชื่อดัง ผู้เคยผ่านเวทีการประกวด The Face Thailand Season 5 มาคอย train และให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคน กติกาในการประกวด Miss Earthlab โดยแบ่งเป็น 2 stage 2 ด่านสุดปัง โดยเริ่มตั้งแต่การเดินแคทวอล์กเก๋ๆ หลังจากนั้นทำการโพสท่าคู่กับ Product ของ Dr. CBD ซึ่งเราจะมีการคัดเลือกผู้เข้ารอบทั้งหมด 8 คนด้วยกัน เพื่อไปแข่งขันกันในรอบต่อไป เกณฑ์การให้คะแนนจะมีดังนี้
80% จากหน้างาน 20% จากช่องทางออนไลน์ หรือว่า TikTok
ทางทีมงานจะมีการตัดต่อคลิปโปรไฟล์ของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 ท่าน โพสต์ลงใน TikTok ของ Dr. CBD เพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ร่วมโหวตน้องๆที่ตัวเองเชียร์ ในวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ และจะทำการประกาศผลผ่านช่องทางออนไลน์ ในช่วงเดือนมีนาคม ถัดมาเลยค่ะ โอ้โห หมายเลข 8 ของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ น้องปาทารี น้องลัสมนสนธินะคะ หรือว่าน้องแพมค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับน้องแพมค่ะ mentor ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะน้องหมายเลข8นะคะ ดูสบายตาน่ารักยิ้มสวยมากเป็นคนที่รู้ว่าจุดเด่นของตัวเองคือรอยยิ้มนะคะแล้วก็โชว์รอยยิ้มออกมาให้กรรมการและผู้คนดูรู้สึกว่า น่ารักมากค่ะ อยากให้โพสต์ช้าลงกว่านี้นิดนึงตอนหยุดโพสอะค่ะให้แบบสักประมาณ 3-5 วิก็ได้ค่ะเราเล่นเรื่อยๆอะไรไปได้เรื่อยๆได้เลยค่ะแล้วเราค่อยเดินย้ายจุด ค่ะตรงนี้ปรับนิดเดียวค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลักษมนสนถีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพมค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ เป็นการประกวดครั้งแรกของแพมด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ อยากได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็วันนี้ก็เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ คิดว่าข้อดีของแพมเนี่ยน่าจะเป็นแบบเรื่องอารมณ์ดี อัธยาศัยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าจะชนะกรรมการได้ค่ะ ยังไงแพมก็ฝากถึงผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แพมช่วยโหวตแพมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นอะไร shower gel เลยนะคะ อาบน้ำตรงนี้เลยไหมคะ หาก๊อกไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะอ่ะลองดูซิว่าจะ present ได้อย่างไรบ้างกับ shower gel CBD ของเรานะคะ เชิญเลยค่ะ
That's my girl.
โอ้โห ครีมอาบน้ำนะคะ shower gel กับ Dr.
Yeah,
CBD นะคะ
who's been working so damn hard?
อาบไป แล้วผิว
You got that head on overload.
ต้องรู้สึกว่าแบบ ชุ่มชื้นนะ
Got yourself this flawless body aching out from head to toe.
คะ
Ain't nothing, ain't nothing. All my ladies round the world. Ain't nothing, ain't nothing. Girls better get back. You've been down before, you've been hurt before, you got up before. You'll be good to go, good to go. Destiny said that you gotta get up and get mad independent, don't you ever forget. Got some dirt on your shoulder, then let me brush it off for ya. If you feeling me, put your five high. That's my girl.
โอ้โห ตอนนี้เวลาของเรา 10 วินาทีสุดท้ายค่ะ 9 8 7 6 5 4 3 2 หมดเวลาค่ะ ร้อนแรงขึ้นเรื่อย ๆ ไปเลยนะคะ mentor คะครีมอาบน้ำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ขอชื่นชมใน ด้านของ inner แล้วก็ story เรื่องราวในหัวค่ะ คือดีมากๆเลย แล้วก็ดูสดใสร่าเริงก็คือเหมาะกับผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าจับตรงก้น product นิดนึงแอบเห็น
อื
<laughs> ใช่ค่ะเลื่อนมาจับตรงกลาง
ม
product แล้วนอกนั้นก็โอเคค่ะดีแล้วค่ะ
อ๋อ นิดเดียวเองนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กับน้องแพมค่ะ ถัดมาเลยละกันค่ะนะคะสำหรับอีกหนึ่งหมายเลขของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญได้เลยค่ะ หมายเลข9นะคะกับน้องเมวดีคำหงสา หรือว่าน้องก๊อปปี้ค่ะ โอเคค่ะ ว้าว ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะคนนี้ค่ะ mentor เชิญเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆด้วยค่ะ เดินมาดูเฉี่ยวมากเลย
ค่ะ
ค่ะก็แต่ว่าอยากให้แบบลดความดูเครียดๆไปนิดนึงนิดนึงปรับนิดนึงค่ะแค่จุดนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ กับน้องก๊อปปี้ของเราค่ะ
สวัสดีค่ะก๊อปปี้นะคะ นางสาวเมวดีคำหงษาค่ะ ปัจจุบันอายุ 25 ปีค่ะ ค่ะสำหรับการสมัครประกวดครั้งนี้นะคะ ก็เพื่ออยากที่จะหาประสบการณ์ให้กับตัวเองค่ะ อยากลองทำอะไรใหม่ ๆ ให้กับตัวเองดูบ้างค่ะ ก็เป็นคนที่มุ่งมั่นค่ะ เวลาที่จะทำอะไรแล้วนะคะ เราก็จะเต็มที่กับทุกงานค่ะ ก็ขอฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ ช่วยติดตามนะคะ แล้วก็เชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 10 คน ขอฝากก๊อฟนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะได้เลยค่ะ ตั้งนานสุดท้ายมาจบที่ shower gel เหมือนเพื่อนนะคะ <laughs> เอาโอเค ไม่เป็นไรค่ะน้องก๊อปปี้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย ครีมอาบน้ำนะคะ หลายๆอย่างที่ mentor ได้บอกไปนะคะการจับสินค้า การ pose การ movement นะคะ เวลาใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ยังมีเวลาอยู่ยังมีอยู่นะคะ10 วินาทีสุดท้ายนะคะ ถือครีมอาบน้ำแล้วนึกถึงอะไรได้บ้าง 5 วินาทีสุดท้ายค่ะ 2 1 หมดเวลาค่ะสำหรับน้องก๊อปปี้ของเราค่ะ mentor มีอะไรชี้แนะเพิ่มเติมเชิญเลยค่ะ
ค่ะอยากให้ดูยิ้มยิ้มนิดนึงอะค่ะด้วยความที่ผลิตภัณฑ์เป็น shower gel อะค่ะเราอาบแล้วเรารู้สึกสดชื่นอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ นิดนึงแบบ ก็จิกได้นะคะไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ต้องมีมุมที่แบบหันมายิ้มเล่นกับกล้องบ้าง ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ถัดไปค่ะผู้เข้าประกวดนะคะ หมายเลข 10ลำดับสุดท้ายของเรานะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ น้องมนทิราพรวิชาเฟื่อง หรือว่าน้องเฟิร์สค่ะ
It's a cult for the soul, the sick, it's a fight to
เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ สุดท้ายเลยนะคะผู้เข้าประกวดของเราน้องเฟิร์สค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
ปิดท้ายแบบนะคะ
OMG เลยค่ะ รู้สึกว่า กล้าแสดงออกมากเลยค่ะ ชอบมากเลย เดินมา inner ดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เดินไปฟังเพลงไป
ค่ะ
รู้จังหวะของเพลงและในการเดินแต่ละก้าวก็คือแบบตรงกับจังหวะเพลง ก็คือแบบ ว้าวมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
น้องเฟิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจริงนะคะ มนทิราพรวิชาเฟื่องค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ อายุ 23 ปีปีนี้ค่ะ คือรู้สึกว่าที่นี่เป็นโอกาสที่ดีอย่างมากนะคะ ที่เฟิร์นจะได้มาทำอะไรแบบนี้ อยากให้คนอื่นเนี่ยที่มองเฟิร์นนะคะ เฟิร์นอาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยมอะค่ะ ก็เห็นลุคแบบนี้เนี่ยเขายังให้โอกาสเฟิร์นมาเดินนะคะเฟิร์นรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเฟิร์นไม่ใช่หุ่นนางแบบหรือไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เฟิร์นรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ค่ะ ที่แบบเราสามารถเอาความสามารถตรงนั้นมางัดสู้ได้ค่ะ อยากให้ผู้ชมนะคะเห็นความสามารถในตัวเฟิร์นนะคะ บอกเลยว่าเฟิร์นจะทำให้เต็มที่เลยในงานนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
สเปรย์เลยนะ สเปรย์นี้เลยนะคะ ไม่มีใครหยิบสเปรย์เลยเนาะนะคะอ่ะเอาล่ะเป็นยังไงนะคะ เชิญได้เลยค่ะ โอ้โห เห็นแล้วขออนุญาตซื้อ10เลยนะคะ สเปรย์ของเราคุณสมบัตินะคะ สามารถสเปรย์ไปที่ปลอกหมอนห้องนอนของเราก็ได้ เพื่อให้การนอนหลับผ่อนคลายสบายและนอนหลับได้ลึกได้ยาวนานมากกว่าเดิมด้วยนะคะ กับสเปรย์ Deep Sleep ของเราค่ะ ยังมีเวลาอยู่นะคะตรงนี้ โอ้โห ชอบ เนี่ย ทีมงานเราก็เก่งนะคะ คือน้องๆสามารถที่ต้องแบบว่าโชว์ Product ยังไงนะคะ ตอนนี้เวลา 10 วินาทีสุดท้ายยังมีเวลาค่ะ ใช้เวลาทุกวินาทีให้มีค่านะคะ 5 วินาทีสุดท้ายค่ะ 3 1 แล้วหมดเวลาค่ะสำหรับน้องเฟิร์นค่ะ สเปรย์ค่ะ Deep Sleep กับ Dr. CBD เป็นยังไงบ้างคะ mentor ขาเชิญเลย
คนนี้ฉีกวิกฉีกวิก พูดผิดเลยค่ะ
<laughs> แหวกเลยนะคะ
ฉีกแนวมากเลยค่ะ ก็การเลือก Product ก็คือไอเดียดีมากๆเลยก็แบบไม่ซ้ำใครเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ inner ดีค่ะ แล้วก็คงที่ในเรื่องของ inner ได้ดีมากๆ ก็คือไม่inner ไม่หลุดเลยอย่างนี้ดีกว่า ใช่ แล้วก็มีการแบบเล่นกับ product อะไรดีมากเลยไหลไป แล้วก็มีการแบบว่าหอมหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าครบเลยค่ะ
โอ้โห เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ นี่คือต้องบอกว่าอันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคัดนะคะสำหรับผู้เข้ารอบเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ท่านเท่านั้นที่จะเข้ารอบกับเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงละกันค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตบอกกติกาเพิ่มเติมเนาะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เข้าใจตรงกันแล้วก็รวมไปถึงรางวัลที่จะได้รับไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ที่น้องๆค่ะได้โชว์ผลงานไปนะคะ จะมีคะแนนทั้งหมด 80 คะแนนจากทางคณะกรรมการของเรานะคะ แล้วก็อีก 20%ตรงนั้นเนี่ยก็คือมาจากทางออนไลน์ TikTok นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากวันนี้เป็นต้นไปทีมงานของเราจะมีการอัดคลิปต่างๆ กับน้องๆในแต่ละท่าน ไปตัดต่อแล้วก็โพสต์ลงที่ TikTok ก็สามารถชวนเพื่อนๆนะคะมาโหวตนะคะ ให้กำลังใจพวกเราก็ได้รวมไปถึงค่ะ ทุกท่านเลยที่ตอนนี้กำลังเยี่ยมชมนะคะ อยู่ที่บูธของทาง Dr. CBD ของเรา ชื่นชอบน้องๆ หมายเลขอะไรแวะไปดูกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ให้คะแนนกันได้ผ่านช่องทาง TikTok 80% ในวันนี้ 20%สำหรับออนไลน์ และเราก็จะมีการนะคะประกาศผลในช่วงเดือนของมีนาคมผ่านช่องทางออนไลน์อีกเช่นเดียวกัน จะมีผู้เข้ารอบทั้งหมด 8 ท่านนั่นเองนะคะสำหรับนะคะท่านใดที่วันนี้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากจะให้กำลังใจน้องๆ เชิญกันได้เลยค่ะ เตรียมตัวกันได้ผ่านช่องทาง Facebook กับ Dr. CBD หรือว่าจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนของเราก็ได้กับ @DrCBD รวมไปถึงกันใน TikTok ของเราด้วย ไปให้กำลังใจน้องๆกันได้เลยนะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลค่ะ กับงานของเราที่เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 นี้เลยนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้หมดเวลาแล้วเจอกันได้ในรอบหน้านะคะ รอบนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
นี่ก็เห็นเป็นเบอร์8นะครับ น้องกล้าแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจมาก
สำหรับวันนี้พวกหนูตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณโอกาสดี ๆ ของ Dr. CBD ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการให้โอกาสพวกเราได้มาเดินแบบได้มีโอกาสทำเดินงานนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแต่ว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ก็วันนี้ก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทาง Dr. CBD นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นที่แรกด้วย ยังไงก็ขอบคุณ Dr. CBD มากๆนะที่ให้โอกาสสำหรับหนูค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูหนูนะ
ความรู้สึกที่มีได้มาเป็น mentor ในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 ท่านนะคะ ดูสวยน่ารักแล้วก็โดดเด่นแต่ละคนคือมีสไตล์และมีความน่าสนใจในตัวเองสูงมากเลยค่ะ ก็คือตอนนี้กรรมการคิดหนักแล้วนะคะ ว่าจะเลือกผู้เข้าแข่งขันคนไหนเป็นผู้ชนะดี เดี๋ยวเราไปถามน้องๆกันดีกว่าว่า ความรู้สึกหลังประกวดเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเดินเสร็จ
รู้สึกตื่นเต้นมาก
ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ คือพวกเราทุกคนตื่นเต้นกันมากๆค่ะ แล้วก็ถือว่าเวทีนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราเลยนะคะ ถ้าผ่านเวทีนี้ไปคืออย่างอื่นคือโฟล์มาก
ใช่ค่ะ เวทีเป็นก้าวแรกเลยเนาะของทุกคนใช่ไหมคะมีใครเคยประกวดเวทีอะไรมาก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะก้าวแรกใช่ค่ะ
ประกวด The Face มาเวทีเดียวกับพี่
อ๋อเหรอ ซีซั่นเดียวกันปะคะ
ไม่ค่ะ
ซีซั่นอะไรเอ่ย
ซีซั่น2ไม่ก็ 3ค่ะไป 2ปีเหมือนกัน
อ๋อซีซั่น 2 โอ้ของมิมี่มาซีซั่น5เลย ใช่ค่ะ น่าจะอายุเท่าๆกันเนาะประมาณ25ป่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะเท่ากันเลย
เท่ากันค่ะ ก็ใช่วันนี้ทุกคนทำดีมากๆเลย เห็นแบบแต่ละคนคือแบบเก่งกันมากๆ คนนี้แบบว่าว้าวสุดเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็เดินมาแบบ inner
หนูพยายามค่ะ
ดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากประกวดเสร็จ
ตื่นเต้นมาก
ไงทำได้ดีไหม
ตื่นเต้นมากค่ะพี่มี่ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะ
ค่ะ ตอนที่น้องเดินพี่ก็ลุ้นอยู่ว่าแบบจะมองพี่ไหมนะ พี่ก็พยายามแบบ มองมามองมาหน่อย เดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบพอเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เราเห็นว่าแบบมันได้อีกมันได้อีกน้องแบบเดินเข้ามาใกล้อีกดูกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้แบบสอนทริคน้องๆเนาะ
ค่ะเพราะว่ามันก็จะแบบ ค่ะเพราะว่ามันก็จะแบบแอบช็อตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรไม่ถูก
ใช่ใช่บางทีมันจะหลุดก็เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าเวลาทำงานบางทีเราก็แบบมีหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่พอเราทำสิ่งนั้นไปบ่อยๆ ฝึกฝนขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เราก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นธรรมชาติขึ้น ใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อันนี้เวทีแรกเลยปะคะ
เวทีแรกเลยค่ะ
เวทีแรกเลยเนาะคนนี้ไม่ค่อยพูดเลยเลย พูดอะไรหน่อยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะเขินพี่มี่สวยเกินไป
เฮ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ สวยทุกคนเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ และนี่ก็คือความรู้สึกของผู้เข้าประกวดทั้ง 10 คนนะคะ ก็ ตื่นเต้นน่ะ ใครจะได้นะคะ งานนี้เราต้องมาตัดสินดูกันอีกทีนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้ง 10 ท่านต่อได้ทาง TikTok Dr. CBD นะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ใครจะได้นะ บ๊ายบายค่ะ